Happy Workplace Read and Share ข้อมูลความรู้เพื่อสมดุลชีวิต Work Life Balance ในโลกสามใบของคุณ ชีวิตส่วนตัว ครอบครัว และงาน จงให้ความสำคัญกับตัวเองแล้วจึงให้ความสำคัญกับครอบครัว ก่อนจะไปสู่การมุ่งมานะเรื่องงาน การทุ่มเทหาความสุขที่ผิดลำดับ ชีวิตจะปราศจากความสุข ปัจจุบันนี้นะคะมีหนังสือ How to สร้างความสุขตีพิมพ์ออกมามากมายค่ะ แต่วันนี้นะคะอยากจะมาแบ่งปันสาระดีๆจากหนังสือที่ชื่อว่า The Free Happiness สู่จุดสูงสุดของชีวิตด้วยพีระมิดสามสุข ซึ่งเล่มนี้นะคะน่าสนใจตรงที่อาศัยข้อมูลแล้วก็หลักฐานล่าสุดทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมาอธิบายเยอะเลยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของประสาทวิทยาแล้วก็จิตวิทยา โดยอ้างอิงกรณีตัวอย่างแล้วก็แนวทางที่ทำได้จริงไว้มากมายนะคะ ผนวกเข้ากับเทคนิคแบบ How to ที่ผู้เขียนคือคุณหมอชิอน คาบาซาวะนะคะ จิตแพทย์ชาวญี่ปุ่น แล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านประสาทวิทยาศาสตร์ ตรวจรักษาผู้ป่วยมากมายค่ะ รักษามากว่า สามสิบ ปีแล้วนะคะ รวบรวมประสบการณ์เนี่ยมาเป็นสาระหลักของหนังสือ เอ่อ โดยเลือกอธิบายหัวใจหลักของการที่มีความสุขได้นั้นมันอยู่ที่สารเคมีในสมอง ซึ่งเป็นศาสตร์ที่ตอนนี้นะคะกำลังเป็นที่นิยมค่ะ เราจะได้เห็นคำสำคัญอย่างคำว่า ออกซิโทซิน เซโรโทนิน โดปามีน นะคะ เป็นมุมมองใหม่ของการสร้างความสุขค่ะ เราจะเรียงลำดับความสำคัญทั้งสามสิ่งนี้ให้ถูกต้อง และเกิดสมดุลได้ยังไง ที่จะทำให้ผลลัพธ์สร้างสุขในชีวิตให้เกิดขึ้นเป็นจริงได้นะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ แวะมาดูเรื่องของคุณหมอชิอน คาบาซาวะคนนี้กันสักนิดนึงค่ะ คุณหมอชิอนเนี่ยเป็นจิตแพทย์ที่มีผลงานเขียนหนังสือระดับ bestseller ในเมืองไทยเนี่ยนะคะ เป็นที่รู้จักในกลุ่มของคนอ่านหนังสือของคุณหมอเนี่ย ซึ่งเป็นหนังสือแนวจิตวิทยาญี่ปุ่น เป็นผลงานเอ่อเด่นๆที่สร้างชื่อเสียงก็เล่มล่าสุดคือ Output เอ่อศิลปะของการปล่อยของนะคะ แล้วก็เขียนหนังสือเนี่ยมาแล้ว สามสิบหก เล่มในประเทศญี่ปุ่น ยอดขายรวมๆกันแล้วเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านเล่มค่ะ แล้วก็มีผู้ติดตามเนื้อหาที่คุณหมอชิอนเนี่ยนะคะ เขียนทางโซเชียล เอ่อ กว่า หกแสน คนทีเดียว ความน่าสนใจของหนังสือสู่จุดสูงสุดของชีวิตด้วยพีระมิดสามสุขนั้น เป็นการนำเอาหลักประสาทวิทยาศาสตร์นะคะ แล้วก็จิตวิทยาเนี่ยมาอธิบายเรื่องความสุขที่เคยดูเหมือนจะเป็นนามธรรมนะคะ ให้กลายเป็นสิ่งที่ชัดเจนขึ้น เป็นจริงได้ในแบบที่นักอ่านหลายคนเนี่ยอาจจะไม่คุ้นเคยนะคะ การบอกเล่าโดยหนังสือเล่มนี้เนี่ยนำไปสู่จุดสูงสุดของชีวิตที่มีความสุขได้นั้น นอกจากจะได้ความสุขแล้วเนี่ยยังช่วยสะสาง เอ่อ ทำให้ความเข้าใจผิดๆเกี่ยวกับ How to การสร้างสุขนั้นเปลี่ยนไปด้วยค่ะ ลองหาช่วงเวลาว่างๆนะคะ ผ่อนคลาย แล้วก็เริ่มจดจ่อกับหนังสือเล่มนี้กันดูนะคะ เชื่อว่าได้ประโยชน์เต็มๆค่ะ สิ่งที่อยากจะนำมาแชร์กันนะคะ ใน อี พี นี้ที่น่าสนใจ สอง ประเด็นหลักๆค่ะ คือ หนึ่ง อะไรที่ทำให้เรามีความสุข และรู้จักความสุขสารเคมีในสมอง และ สอง นะคะ ทฤษฎีความสุข สาม ขั้นนั้นอะไรสำคัญที่สุดค่ะ คุณผู้ฟังคะ การจะบอกหนทางสู่ความสุขได้เนี่ยนะคะ อันดับแรกเนี่ยต้องคิดแล้วก็กำหนดความหมายค่ะ การมีความสุขของแต่ละคนนั้นนะคะ มีรูปแบบแล้วก็ตัวแปรที่ทำให้เกิดความสุขนั้นแตกต่างกันค่ะ บางทีนะคะ ก็ทำให้เรามองไม่ออกว่าความสุขที่แท้จริงนั้นมันคืออะไร หรือว่ารู้ก็รู้แบบคลุมๆเครือๆนะคะ เหมือนกับถ้าเราไม่รู้จุดหมายปลายทาง เราก็คงไม่มีทางเดินไปถึงจุดนั้นได้ค่ะและถ้าไม่เข้าใจว่าสภาวะแบบไหนที่เรียกว่าความสุขอย่างแท้จริง และเมื่อมีความสุขแล้วเราจะรู้ได้อย่างไร ผลลัพธ์ที่ได้จากการพยายามหาความสุขของเรานี้นะคะ ก็จะกลายเป็นความพยายามที่เอ่อไร้ความหมายหลงออกไปนอกเส้นทางความสุขมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ ช่วงหลายปีที่ผ่านมานี้นะคะ มีการวิจัยเชิงวิทยาศาสตร์มากมาย เกี่ยวกับหัวข้อความสุขคืออะไร ทำยังไงถึงจะมีความสุขมีแนวทางออกมาบ้างนะคะ แต่ว่ายังไม่ใช่ข้อสรุปที่เป็นจริงทั้งหมด ในฐานะจิตแพทย์ค่ะ คุณหมอชิอนผู้เขียนนี่นะคะ ได้ลองผิดลองถูก ผ่านการสังเกตความทุกข์ทรมานของคนไข้ไร้สุขจำนวนมาก ทำวิจัยด้านประสาทวิทยาศาสตร์นี่นะคะ มามากกว่า สิบ ปี จนกลั่นเนื้อหาข้อสรุปเนี่ยออกมาเป็นหนังสือเล่มนี้ค่ะ ซึ่งเป็นเสมือนกับคู่มือที่ใช้งานได้จริงนะคะที่บอกว่าจากวันนี้ไปเนี่ยให้ทำแบบนี้สิแล้วจะมีความสุข สมมติฐานงานวิจัยของคุณหมอชิอนนี้นะคะ ก็คือเวลาที่เรามีความสุขเนี่ยในสมองจะมีปฏิกิริยาตอบสนองยังไง ซึ่งพูดให้ชัดๆนะคะ ก็คือมีสารเคมีในสมองชนิดใดเนี่ยหลั่งออกมาบ้าง จากการค้นคว้าและศึกษาของคุณหมอชิอนนะคะ พบว่ามีสารแห่งความสุขหลั่งออกมามากกว่าร้อยชนิดค่ะแต่มีแค่สามชนิดเท่านั้นนะคะ ที่มีความสำคัญที่ควรให้ความสนใจ นั่นก็คือตัวที่หนึ่งนะคะ เซโรโทนินค่ะ ตัวที่สอง ชื่อว่าออกซิโทซินนะคะ และตัวสุดท้ายคือโดปามีน ทั้งหมดเนี่ยเรียกว่าสารแห่งความสุข จะเรียกอีกคำหนึ่งได้นะคะว่าฮอร์โมนแห่งความสุข เป็นสามสารหลักนะคะ ที่ทำให้เกิดความสุข ที่รู้จักกันดีทั่วๆโลกเลยนะคะและใครก็ตามนะคะ ที่รู้แล้วก็เข้าใจเงื่อนไข สภาวะพฤติกรรม หรือว่าการกระทำใดๆที่เอ่อทำให้สารทั้งสามนี้หลั่งออกมาได้อย่างเพียงพอนะคะ คนนั้นก็จะมีความสุขที่แท้จริงได้ค่ะ เรามาดูรูปแบบความสุขแบบแรกนะคะ คือความสุขแบบเซโรโทนินนะคะ ก็คือความสุขจากการมีสุขภาพดีทั้งกายและใจค่ะ ตัวที่สองนะคะ คือความสุขแบบออกซิโตซิน หรือว่าความสุขจากความรัก ความผูกพัน มิตรภาพ ความสัมพันธ์กับผู้อื่น และความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มหรือว่าชุมชน และสุดท้ายนะคะ ความสุขแบบโดปามีน คือความสุขจากทรัพย์สิน เงินทอง ความสำเร็จ การบรรลุเป้าหมาย ชื่อเสียง เกียรติยศ ความสุขทั้งสามนี้นะคะ จะผสมผสานกันยังไงเนี่ย จึงจะลงตัวทำให้เรามีความสุขสมบูรณ์แบบได้ นั่นคือคำตอบที่คุณหมอชิอนได้ค้นพบสิ่งหนึ่งค่ะ ที่เรียกว่าทฤษฎีความสุขสามขั้นนะคะ ที่อธิบายนะคะ คุณหมอชิอนเนี่ยจะอธิบายด้วยโมเดลภาพพีระมิดที่ฐานกว้างของพีระมิดเนี่ยนะคะ คือความสุขแบบเซโรโทนิน สุขภาพกายและก็ใจที่แข็งแรงค่ะ ส่วนชั้นที่สองของพีระมิดคือความสุขแบบออกซิโตซินนะคะ คือความรักความผูกพัน และยอดบนสุดของพีระมิดก็คือความสุขแบบโดปามีนค่ะ ความสำเร็จและเงินทอง จากโมเดลพีระมิดนี้นะคะ คุณหมอชิอนเนี่ยต้องการจะบอกว่าถ้ารากฐานเนี่ยแข็งแรงนะคะ พีระมิดซึ่งเปรียบเสมือนตัวเราเนี่ยก็จะมั่นคงค่ะ ไม่พังทลายง่ายๆ ทฤษฎีนี้นะคะเป็นเครื่องมือสำคัญค่ะที่ทำให้เราเนี่ยเข้าใกล้ความสุขได้ชัดเจนขึ้นนะคะ ถ้าให้สรุปก็คือสุขภาพเป็นรากฐานก็จะเข้าใจได้ง่ายขึ้นใช่ไหมคะ สุขภาพที่ดีมันจะนำพาความสุขอื่นๆตามมาค่ะ วิถีการทำงานแล้วก็การใช้ชีวิตโดยลำดับความสำคัญในการสะสมความสุขให้ถูกต้องนั้นเป็นหัวใจสำคัญมากๆนะคะ ของทฤษฎีความสุขสามขั้นค่ะ คุณหมอชิอนตื่นรู้ในเรื่องนี้นะคะ เมื่อ สิบแปด ปีก่อนค่ะ เอ่อ คุณหมอได้พบว่าเมื่อเปรียบเทียบการใช้ชีวิตของคนญี่ปุ่นกับคนอเมริกันเนี่ยจะเห็นการลำดับความสำคัญที่แตกต่างกันนะคะ ในขณะที่คนญี่ปุ่นส่วนมากใช้ชีวิตทุ่มเทหามรุ่งหามค่ำกับงาน ทำงานล่วงเวลาจนไม่มีเวลาให้ครอบครัวนะคะ แต่ในขณะเดียวกันคนอเมริกันส่วนใหญ่เนี่ยกลับมีวิถีชีวิตการทำงาน แล้วก็วิถีชีวิตทั่วๆไปเนี่ยที่เน้นให้ความสำคัญกับตัวเองก่อนค่ะ พวกเขาเนี่ยนะคะจะจัดการงานอย่างเต็มที่เพื่อให้จบตามเวลาเลิกงาน และหลังเวลานั้นนะคะ เขาจะใช้ชีวิตที่สนุกสนานกับการสร้างความผูกพันกับครอบครัวและคนรอบตัว ทีนี้กลับมามองแนวคิดของบ้านเราบ้างนะคะ มันอาจจะดูเรียกว่ากลับด้านกับคนอเมริกัน แต่อาจไม่ได้สุดโต่งนะคะ แบบวิถีของคนญี่ปุ่น พวกเรานี่นะคะมักจะคุ้นชินกับทัศนคติที่ว่ามุ่งมั่นทำงานสร้างเนื้อสร้างตัวเพื่อความมั่งคั่ง มั่นคงนะคะ คนส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะไปถึงฝั่งที่ฝันไว้ตามแนวคิดนี้นะคะ แต่จำนวนไม่น้อยค่ะที่ไปไม่ถึง แล้วก็บางทีก็มีโชคร้ายเข้ามานะคะ ที่พบกับความแตกสลายในความผูกพันกับครอบครัวไปพร้อมกันด้วย เพราะที่ผ่านมานี่นะคะ เขามุ่งไปที่งานมากจนเกินไป จนไม่ได้สะสมความสุขความผูกพันในครอบครัวค่ะ ข้อสรุปความเชื่ออย่างแรงกล้านะคะ ของหมอชิอนก็คือ จงให้ความสำคัญกับตัวเอง แล้วจึงให้ความสำคัญกับครอบครัว ก่อนจะไปสู่การมุมานะเรื่องงาน การทุ่มเทหาความสุขที่ผิดลำดับเนี่ยนะคะ ชีวิตเราจะปราศจากความสุขค่ะ ด้วยทฤษฎีพีระมิดสามสุขนี้นะคะ จึงเรียกร้องให้ทุกคนที่ได้อ่าน ได้ฟัง ต้องเริ่มสร้างความสุขแบบเซโรโทนินและออกซิโตซินก่อนค่ะ แล้วค่อยแสวงหาความสุขแบบโดปามีน ทีนี้เราลองมาโฟกัสความสุขสามแบบให้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ ความสุขแบบเซโรโทนินเนี่ยซึ่งเป็นรากฐานมั่นคงของพีระมิดนั้นนะคะ หน้าตาเป็นยังไง คิดตามไปดีๆนะคะว่าเราเป็นแบบนี้หรือเปล่า มันคือสภาวะที่อารมณ์ความรู้สึกทางจิตใจ ความรู้สึกทางกาย ที่สบายใจสดชื่น สดใสเบิกบานใจ ผ่อนคลาย โล่งใจไม่รีบร้อน มีสมาธิสงบนิ่ง มีปัญญา คิดอะไรทะลุปลุกโปร่งค่ะ และแข็งแรงไม่เจ็บป่วย คล้ายๆการออกไปเดินเล่นนะคะ ท่ามกลางท้องฟ้าแจ่มใสในตอนเช้า แล้วก็อีกในหนึ่งนะคะ สารเซโรโทนินนี้จะหลั่งออกมาเมื่อเรามีสมาธิมีสติและหลังการออกกำลังกาย และเป็นภาวะที่อยากทำงานต่อด้วยนะคะ ด้วยความอิ่มเอม แล้วก็กระตือรือร้น นั่นคือข้อสรุปทั้งหมดนะคะ ของความสุขแบบเซโรโทนิน แต่ในทางกลับกันนะคะ ถ้าสารตัวนี้ต่ำลง จะถือเป็นสัญญาณสีแดงที่บอกเราว่าเรากำลังตกอยู่ในอันตรายค่ะ การที่คนคนหนึ่งเนี่ยนะคะ เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยบ่งบอกได้อย่างค่อนข้างชัดเจนนะคะว่ามีภาวะเซโรโทนินในร่างกายเนี่ยลดลงหรือว่าจนถึงในระดับที่ต่ำสุดนะคะ ซึ่งจะทำให้เรารู้สึกหม่นหมอง หดหู่ มืดมนนะคะ ไม่อยากทำอะไรทั้งสิ้น แล้วก็ไม่อยากเจอหน้าใคร รวมทั้งไม่มีแรงหมดกำลังใจในการดำเนินชีวิตในแต่ละวันค่ะ การลดลงอย่างมีนัยสำคัญของสารเซโรโทนินนี้นะคะ ที่ทำให้เกิดความวิตกกังวล แล้วก็ที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือจะทำให้อารมณ์ชั่ววูบของคนเราเนี่ยเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ นั่นก็คือควบคุมอารมณ์ความรู้สึกไว้ไม่ได้นะคะ หรือทำได้ไม่ดีนัก จะมีการหงุดหงิดขี้โมโห ถ้าหากปล่อยให้อารมณ์ชั่ววูบเนี่ยทับถมหนักขึ้นเรื่อยๆเนี่ยอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้คิดสั้นได้ค่ะ เซโรโทนินนี้นะคะยังถือว่าเป็นผู้บัญชาการสูงสุดของสมองด้วยนะคะ เป็นสารจำเป็นที่ขาดไม่ได้ค่ะ แล้วก็มีบทบาทอย่างมากนะคะในการที่ปรับแล้วก็ควบคุมระดับสารเคมีในสมองตัวอื่นๆ เช่นไปควบคุมนอร์อะดรีนาลีนนะคะ สารเคมีที่ช่วยทำให้มีสมาธิ สำหรับคนทำงานที่อายุยังไม่มากนักนะคะ ลองสังเกตตัวเองง่ายๆค่ะหากทำงานผิดพลาดบ่อยๆนะคะ หรือว่าลืมข้าวของเป็นประจำเนี่ย สันนิษฐานไว้ก่อนเลยค่ะว่าสมองกำลังเหนื่อยล้านะคะ เพราะสารเซโรโทนิน แล้วก็นอร์อะดรีนาลีนเนี่ยกำลังลดต่ำลง ที่อาจจะนำพาร่างกายนั้นเข้าไปสู่โซนของโรคซึมเศร้าได้ในอนาคตนะคะ แล้วก็หากสังเกตอีกนิดนึงนะคะ ถ้ามีความเสื่อมถอยเจ็บปวดในส่วนต่างๆของร่างกาย เช่นปวดหลัง ปวดเข่า ปวดหัวบ่อยๆ หรือปวดเรื้อรังนะคะ นั่นก็คือความสุขแบบเซโรโทนินของคุณเนี่ยกำลังขาดหายไปค่ะ พวกเราเนี่ยบางทีไม่ค่อยตระหนักนะคะว่าฐานพีระมิดของเรานั้นกำลังสั่นคลอนแล้ว จนกว่าจะป่วยเป็นโรคไปแล้วค่ะ หมอชิอนจึงตั้งใจที่จะให้ฐานรากแห่งความสุขนี้เกิดกับทุกคนนะคะ ในหนังสือเนี่ยจึงมีเคสแล้วก็แนวทางมากมายค่ะที่จะช่วยให้เราปรับความคิด จัดลำดับความสำคัญสูงสุดไว้ที่ฐานรากพีระมิด ความสุขแบบเซโรโทนินนะคะ มีบรรทัดทองของหมอชิอนในหนังสือเล่มนี้ค่ะที่บอกเอาไว้ว่า หากเรามีความสุขแบบเซโรโทนินมากพอนะคะ เราจะเป็นคนที่พึ่งพาได้ค่ะ จะใจเย็นสงบนิ่ง ไม่หวั่นไหวต่อสถานการณ์วิกฤตรอบตัวนะคะ จิตใจที่มั่นคงนี้นะคะ จะมีออร่า จะมีรังสีพลังบวก ที่ถ่ายทอดไปสู่จิตใจของคนอื่นได้ พวกเขาจะรับรู้ค่ะ เราจะมีเพื่อนร่วมงานที่ใจสงบไม่เครียดนะคะ ผ่อนคลายรอบๆตัวเรามากขึ้นด้วยค่ะ อย่างที่บอกเอาไว้นะคะว่าหากความสุขแบบเซโรโทนินเนี่ยลดน้อยถอยลงหรือว่าขาดหายไป มันจะส่งผลให้ความสุขแบบออกซิโตซินของตัวเองติดลบไปด้วยนะคะ มาโฟกัสความสุขแบบออกซิโตซินกันค่ะ ความรู้สึกสบายที่มาจากความผูกพันกัน ความผูกพันนี้นะคะกินความได้ทุกรูปแบบจากครอบครัวค่ะ จากแฟนก็ได้นะคะ เพื่อนร่วมงานก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เป็นความสุขที่ต้องมีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนั่นเองค่ะ อยู่ด้วยแล้วอุ่นใจไว้ใจสนุกได้ยิ้มได้หัวเราะได้นะคะ ผ่อนคลายได้จากการพูดคุยกัน บางทีนะคะ ยังกินความไปถึงการอยู่กับสัตว์เลี้ยงที่เรารัก หรือว่าการได้ยินได้เห็นศิลปินที่เราชื่นชอบ โดยไม่ต้องเจอตัวเนี่ยนะคะ ก็เป็นความสุขแบบออกซิโตซินได้เหมือนกันค่ะ ในสถานการณ์ในที่ทำงานนี้นะคะ ถ้าจะเกิดความสุขอย่างนี้ได้เนี่ย จะต้องเกิดจากหัวหน้างานลูกน้อง หรือว่าเพื่อนร่วมงานที่พูดจาดีต่อกัน ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน มีคำแนะนำเล็กๆน้อยๆให้กันนะคะ เหล่านี้นะคะมีผลวิจัยที่พิสูจน์แล้วค่ะว่าจะช่วยให้บรรยากาศในการทำงานเนี่ยสบายใจขึ้น ผ่อนคลายมากขึ้น เกิดสมาธิแล้วก็ปัญญาทำงานได้ผลมากขึ้นด้วยนะคะ ส่งเสริมความสำเร็จให้ทั้งตัวเราแล้วก็องค์กรไปในขณะเดียวกัน แต่ในทางกลับกันนะคะ ถ้าในที่ทำงานเนี่ยไม่มีความสุขแบบออกซิโตซินซะแล้วเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะไม่มีความผูกพันกับคนในที่ทำงาน หรือแม้แต่ถูกกลั่นแกล้ง ถูกบูลลี่ในที่ทำงาน ถ้าเจอแบบนี้นะคะ นานวันเข้าซ้ำซากทุกวันทุกวันเข้า ก็อาจเกิดความทุกข์ทรมานและเป็นซึมเศร้าได้ในที่สุดค่ะ ซึ่งไม่เป็นผลดีต่อองค์กรแน่นอนค่ะ ทีนี้นะคะเรามาดูที่พีระมิดยอดสูงสุดค่ะ ขั้นสูงสุดก็คือเรื่องของความสุขแบบโดพามีนนะคะ ซึ่งตามทฤษฎีความสุขสามขั้นของหมอชิโอนนะ ให้ความหมายว่าคือความสุขจากความสำเร็จ การบรรลุเป้าหมายนะคะ ความสำเร็จในหน้าที่การงาน ได้ตำแหน่ง ได้เงินเดือนขึ้นนะคะ ได้ชื่อเสียง เกียรติยศนะคะ และการจะได้ความสุขแบบโดพามีนนั้นนะคะ หลายครั้งเนี่ยมีราคาที่ต้องจ่ายค่ะ เมื่อได้มาอย่างยากลำบากเนี่ย ความสุขแบบนี้เนี่ยมันจะพุ่งไปถึงขีดสุด แล้วก็อยากทำแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะ นั่นก็แปลว่าสารโดพามีนเนี่ยมักเป็นจุดเริ่มต้นของเอ่อแรงบันดาลใจพลังใจของคนเราค่ะ ที่จะไปสู่ความสำเร็จเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ นอกจากนี้นะคะ ความสนุกสนานเพลิดเพลินก็มาจากโดพามีนเช่นกันค่ะ เช่นการไปดูหนังแล้วสนุกก็อยากไปดูอีกนะคะ ร้านนี้อาหารอร่อยจังอยากไปอีก อารมณ์ความรู้สึกเหล่านี้แหละค่ะ เกิดจากสมองของเราเนี่ยหลั่งสารโดพามีนนั่นเองนะคะ ซึ่งสารนี้เนี่ยจริงๆแล้วถ้ามากเกินไป งานวิจัยของหมอชิอนเนี่ยได้บอกเอาไว้ว่าอาจทำให้เกิดอาการเสพติดได้นะคะ ตัวอย่างง่ายๆค่ะ การกระทำบางอย่างเนี่ยนะคะทำให้ร่างกายเนี่ยหลั่งสารโดพามีน เราจะมีความสุข เช่นการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ แล้วมีความสุขเนี่ยโดพามีนจะร้องขอว่าเอาอีกขออีก ซึ่งถ้าปล่อยใจเราให้หลงไปในกับดักลักษณะนี้นะคะ จะหยุดไม่ได้แล้วก็เกิดผลเสียกับร่างกายแล้วก็การงานได้ค่ะ โดพามีนเนี่ยนะคะ จึงเป็นสารที่มีทั้งคุณแล้วก็โทษที่ทำให้เกิดอาการเสพติดได้ค่ะ อันนี้หมายรวมถึงการติดการช้อปปิ้ง ติดการพนัน ติดเกม ติดสมาร์ทโฟนด้วยนะคะ นี่คือราคาที่ต้องจ่ายจากการแสวงหาความสุขแบบโดพามีนค่ะ ที่มีทั้งแง่ดีที่เราจะพุ่งทะยานพัฒนาตัวเองไปสู่ความสำเร็จยิ่งขึ้นนะคะ แต่หากใช้ผิดวิธีก็เกิดอาการเสพติดสิ่งนั้นๆอย่างที่บอกไป ซึ่งก็ส่งผลกระทบให้ความสุขแบบเซโรโทนิน แล้วก็ออกซิโตซินเนี่ยเหือดหายไปได้ด้วยนะคะ ในหนังสือเล่มนี้นะคะ หมอชิโอนเนี่ยได้ฉายภาพความสัมพันธ์ของสารเคมีทั้งสามตัว ที่เป็นปัจจัยสำคัญในทฤษฎีพีระมิดความสุขสามขั้นนะคะ แต่เหนืออื่นใดค่ะ กุญแจของการบรรลุความสำเร็จขั้นสูงของชีวิตเนี่ยก็คือการเรียงลำดับความสุขของชีวิตให้ถูกต้อง พร้อมกับนำเอาเทคนิค How to ในเล่มนี้นะคะ มาทำตาม แล้วก็จะประสบความสำเร็จได้แน่นอน เป็นจริงแน่นอนนะคะ คุณหมอชิอนได้บอกไว้แบบนั้น ทำตามได้ตั้งแต่เริ่มลืมตาตื่นจนถึงเข้านอน ก็จะพบสมดุลอันยอดเยี่ยมของความสุขทั้งสามแบบนี้ค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะยังบอกแนวคิดที่ชัดเจนมากๆ จริงๆแล้วทั้งหมดทั้งมวลของเล่มนี้เนี่ยเวลาย่อยออกมาแล้วมีแค่สามคำค่ะ นั่นคือสุขภาพ ความรัก และก็ความสำเร็จนะคะ ในแต่ละบทเนี่ยมีตัวอย่างที่ทำตามได้ง่ายมาก เป็นหนังสือที่เรียกว่าเปิดมุมมองใหม่ในการสร้างความสุข อ่านให้เข้าใจนะคะ แล้วก็ลากเส้นเชื่อมต่อความสุขให้ถูกต้อง จัดลำดับความสำคัญของมัน เพราะที่สุดแล้วผลลัพธ์ที่เราจะได้ก็คือหนทางที่จะบรรลุศักยภาพสูงสุด แล้วก็ปล่อยพลังในตัวเราในทุกด้าน และนั่นเป็นเหตุผลค่ะ ที่ทำไมนะคะ หนังสือจุดสูงสุดของชีวิตด้วยพีระมิดสามสุขได้รับการพูดถึงอย่างกว้างขวาง เพราะหนังสือเล่มนี้นั้นเหมาะกับคนทุกเพศทุกวัยค่ะ ที่ต้องเผชิญภาวะบีบคั้นต่างๆในปัจจุบันนะคะ ทั้งสภาพเศรษฐกิจ โรคระบาด แล้วก็อีกมากมาย ลองหาอ่านดูนะคะ หนังสือเล่มนี้แนะนำค่ะ ขอขอบคุณสำนักสนับสนุนสุขภาวะองค์กร สสส และมูลนิธิสถาบันพัฒนาการเรียนรู้ ผู้สนับสนุนรายการภายใต้โครงการ ศูนย์สื่อสารและประสานงานภาคีเครือข่ายสุขภาวะองค์กร พบกับ Happy Workplace Read and Share ใน อี พี หน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ